สวัสดีครับ วันนี้เพจพุทธคุณคงเดิมขอเสนอ พระผงหลวงพ่อโต หรือซำปอกงนะครับ พระพุทธไตรรัตนนายก วัดกัลยาณมิตรนะครับ กทมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประวัติซำปอกงกันนะครับ จากประวัติที่หามาเขาบอกว่า ซำปอกงในไทยเนี่ยมีอยู่สามองค์นะครับ หรือเรียกพระพุทธไตรรัตนนายกนะครับ แต่คนจีนส่วนมากจะเรียกกันว่าซำปอกงนะครับ ส่วนคนไทยมักจะเรียกหลวงพ่อโตนะครับ พระพุทธไตรรัตนนายกนี่หรือซำปอกง องค์ที่หนึ่งนี่อยู่วัดพนัญเชิงอยุธยานะครับ เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ที่สุดในพระนครศรีอยุธยานะครับ หน้าตักกว้าง ยี่สิบ เมตร สูง สิบเก้า เมตรนะครับ ซำปอกงองค์ที่สองนี่ก็อยู่ที่วัดกัลยาณมิตรนะครับ วรมหาวิหาร หรือส่วนมากเรียกสั้นๆว่าวัดกัลยาณมิตรนะครับ ตั้งอยู่ตั้งอยู่เขตธนบุรีนะครับ กรุงเทพ หน้าตักกว้าง สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมตรนะครับ สูง สิบห้าจุดสี่หก เมตรนะครับ ซำปอกงองค์ที่สามนะครับ อยู่ที่ วัด อุภัยยาติการามนะครับ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หน้าตัก หกจุดห้า เมตร สูง สิบสอง เมตรนะครับ เดี๋ยววันนี้ องค์นี้จะเป็น ซำปอกงวัดกัลยาณมิตรนะครับ วัดกัลยาณมิตรเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหารสร้างโดยโตกัลยาณมิตรนะครับ ต้นสกุลกัลยาณมิตร ได้อุทิศที่ดินของตนเองซื้อที่ดิน เพิ่มเติมเพื่อสร้างวัดนี้ขึ้นนะครับ และน้อมถวายแด่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม และได้ รับพระราชทานนามว่าวัดกัลยาณมิตรนะครับ ที่วัดกัลยาณมิตรแห่งนี้นะครับ มีพระพุทธรูปปูนปางมารวิชัยที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพนะครับ เมื่อครั้งสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ มีเครื่องบินได้มาทิ้งระเบิด ลงตรงวัดพอดีนะครับ ชาวบ้านเชื่อกันว่าด้วยบารมีหลวงพ่อโตหรือซำปอกง ได้เอามือรับระเบิดและวิ่งระเบิดไปที่สะพานพุทธ ทำให้คนที่หลบอยู่ในวิหารปลอดภัยนะครับ ในหมู่ชาวจีนหรือชาวไทยเชื้อสายจีนจะเรียกขานหลวงพ่อโตแบบจีนว่าซำปอกงหรือ ซัมปอวุดกง โดยนิยมไปกราบไหว้ขอพร ในเทศกาลตรุษจีนของทุกปีนะครับ ถ้าอยากทำอะไรให้ใหญ่โตประสบความสำเร็จนะครับ ก็ควรมีหลวงพ่อโตซำปอกงไว้บูชานะครับ เดี๋ยวเรามาดู กล่องกันนะครับ ด้านหน้าเขียนพระพุทธไตรรัตนนายกนะครับ หลวงพ่อโตซำปอกง วัดกัลยาณมิตรกทมนะครับ สองห้าห้าศูนย์นะครับ ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อโตนะครับ ซำปอกงนะครับ วัดกัลยาณมิตร กรุงเทพมหานครนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ จะเป็นแปดเซียนนะครับ สวยงามนะครับ เซียนนี่ หรือเขาเรียกว่าโป๊ยเซียนนะครับ เซียนแต่ละองค์ในแปดองค์เนี่ยนะครับ มีประวัติที่มาและอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แตกต่างกันไปนะครับ เซียนองค์ที่หนึ่งนี่ชื่อ ลิทิก้วย หรือทิก้วยลีนะครับ เป็นเซียนยาและการรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เซียนองค์ที่สองชื่อฮันเจงหลี เซียนแห่งโชคลาภนะครับ เซียนองค์ที่สามชื่อหรือทงปินนะครับ เซียนแห่งการรักษาโรค และช่างตัดผมนะครับ เซียนองค์ที่สี่ชื่อ เตี่ยกัวเล่าหรือเจียงกัวเหลา เจียงกัวเล่านะครับ เซียนแห่งความมั่นคงอายุยืนสุขภาพดีนะครับ เซียนองค์ที่ห้าคือหน่าชัยหัว เซียนแห่งมวลบุปผา และความอุดมสมบูรณ์นะครับ เซียนองค์ที่หกนี่ชื่อห่อเซียนโท หรือห่อเซียนโกนะครับ เซียนแห่งความดีงาม และความซื่อสัตย์ เซียนองค์ที่เจ็ดชื่อหันเซียงจือ หรือฮั่นเซียงจื้อนะครับ เซียนพยากรณ์ผู้หยั่งรู้ และการดนตรีนะครับ ส่วนเซียนองค์ที่แปดชื่อ เฉาก๊กกูเหรอ เซียนแห่งยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อได้ที่ เพจพุทธคุณคงเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ